จากการศึกษาผลการดำเนินงานของธุรกิจประกันภัยนะครับของบริษัทแห่งหนึ่งในรอบ10ปีพบว่า นะครับธุรกิจเนี่ยนะครับมีอัตราส่วนค่าใช้จ่ายเบี้ยประกันภัยนะครับมีการแจกแจงแบบปกติก็ขีดเส้นใต้คำว่าการแจกแจงแบบปกตินะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะได้ค่า x เนี่ยนะเป็นตัวแปรสุ่มนะครับก็คือเป็น ค่าใช้จ่าย เบี้ยประกัน นะครับ ทีนี้มาดูนะครับเขาบอกว่ามีค่าเฉลี่ย 87.4% ต่อปีแล้วก็ กำหนดให้ค่ามิวเนี่ยเท่ากับ 87.4 นะครับแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ 5.6 นะครับ ก็ ส่วนเบี่ยงเบนก็ไม่มีกำลังสองนะก็เป็น 5.6 ทีนี้มาแกะโจทย์ดีๆนะครับ จงหาความน่าจะเป็น ที่ธุรกิจเนี้ยจะไม่ขาดทุนนะครับ ธุรกิจเนี้ยจะไม่ขาดทุนก็ต่อเมื่อ ค่าใช้จ่ายเบี้ยประกันภัยเนี่ยนะครับ ไม่เกิน 50% ต่อปี นะครับ ทีเนี้ย แกะโจทย์ยากนิดนึงนะครับเพราะบางทีเนี่ยเราไม่ได้ เขาก็ไม่ได้กำหนดว่า เบี้ยประกันเนี่ยมันต้องเป็นเรทกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยแต่อันนี้เราอ่านจับใจความมาว่าตีซะว่าเป็นครึ่งหนึ่งแล้วกันก็เป็น 50% เลข 50 ก็มาจากตรงนี้ ทีนี้เราก็มาทำต่อไปนะครับ ค่า x ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นค่า z น้อยกว่าเท่ากับก็ดึงลงมา 50 เดี๋ยวเราจะแปลงตัวเลข 50 เนี่ยให้เป็นค่า มาตรฐานนะครับเราก็เขียนสูตรค่ามาตรฐานเลย z เท่ากับ x ลบ mu ส่วน ซิกมานะครับ แล้วก็ แทนค่าต่างๆไปนะครับ z ก็เท่ากับ x เนี่ยเราก็ติ้งต่างเป็น 50 ครับลบ mu ก็คือ 87.4 นะครับซิกมาก็คือ 5.6 กดเครื่องคิดเลขครับง่ายดี นะมันต้องติดลบอะใส่เครื่องหมายลบไปก่อน 50 ลบ 87.4 หาร 56 ก็เท่ากับ ลบ 0.67 โอ้โทษเมื่อกี้น่าจะกดผิดกดใหม่นะ 50 ลบ 87.4 เท่ากับลบ 37.4 หาร 5.6 นะครับก็ได้ ลบ 6.68 นะครับเพราะงั้นลบ 6.68 ก็มาใส่ตรงนี้ นะครับ ทีนี้ <coughs> เราว่ามันอยู่กรณีไหนเราก็มาวาดรูป 0 แล้วก็ลบ 6.68 นะครับ มันก็จะเป็น 0.5 ลบเปิดตาราง นะครับ ทีนี้มันอยู่กรณีไหนครับ ก็เป็นกรณี 2 นะ เป็นกรณี กลับไปดูใน 7 กรณีแล้วกันนะครับ นี้ลบ 6.68 เป็นไง ทีนี้เรามาดูกรณีที่ ตารางมันเวอร์ๆนะครับ เห็นไหม ค่ามากสุดของตารางก็อยู่แค่ตรงนี้เอง ใช่ 3.4 3.49 นะครับ เราก็ติ้งต่างดูค่าที่มากสุดก็คือ 0.4998 0.4998 ครับ แล้วก็มันลบมาจะได้ 0.002